สวัสดีมิตรรัก แฟนเพลง
เฮ้ยไม่ไม่เพียเราเรามาเล่นการ์ด
วันนี้เราอยู่กับเทพไม่รู้กลุ่มเหมือนเดิมเอ้ยคุณโชว์เหรอ
ใช่ นี่เราโชว์เราเพิ่งได้เราเพิ่งไปซื้อมาใส่ deck นะฮะแล้วก็จะเป็น deck เทพ
เด็กตัวตึงไกลล่ากับตัวตึงแอดการ์ด
อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย
ตึงเหมือนกัน
มี มีการแบ่งแล้ว คือเราที่ต้องแบ่งกันเลยว่าเราจะเป็นเทปบ้านเอียงๆที่ซ่อมแล้ว
แต่ว่าโอริวันผมเป็นนี่นะ อามอน
นะโอเลวันที่ทุกคน deck เทพก็รู้กันดีว่า
แปลกๆโอริวันคุณโซแปลกมาก
คืออะไร
ตัวนี้มันไม่ใช่โอริวัน
เอ๊ะ หรือว่าผมรู้สึกแปลกๆก่อนที่เราจะเล่นของหาก่อน มันมีจุด แปลกๆที่ผมสงสัยว่า
ว่า
เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า หรือว่าเราแค่อ่าเขาพิมพ์ผิดจริงๆด้วยครับถ้าผู้ดู
อันนี้อันนี้ขิงนะ
ไม่ใช่ พี่ดูนะ
อะไร
นี่คือ symbol มนุษย์ <laughs> นี่คือเซกแต่เป็น symbol มนุษย์นะถ้าผู้ดู
เอ้ยอันนี้ผมเพิ่งอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะฮะแต่ทีมงานเขาเขา
นี่
feedback มานานแล้วแหละเฮ้ยอันนี้เพิ่งเห็นจริง
ไม่น่าเชื่อเรา
ถ้าถ้าถ้างั้นไม่ได้แล้วคุณคุณเล่น deck นี้ไม่ได้แล้วเราเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
โอ้โห โหไม่ได้สงสัยเราต้อง ใส่ได้แต่การไม่เสก ใส่เสกแล้ว
แข่งไม่ได้เลยทันทีนะโดนโดนจัดจัดจัดเกมร้อน
โอ้โห ไปเลยโดนให้ไปถอดใส่เลย
โอเค เราเราถอยเต่าหน่อยเราเอาเลิกเอาใช้ ครับนี่
ห้า
ห้าเท่า
อุ้ยเท่าว่ะ ห้าอุ้ยโห
ห้าหกเอ้ยผมก่อน วันนี้วาฮาร่าผมต้องเจอจรัส
โหเขาจะเจอตลาดกันแล้ว
เราจะมาดูว่าเรา จะไปรอดไหมตอนนี้โอ้โหผมเก็บสองแล้ววะ
เปลี่ยนสีเลย
สามเลย
โหแล้วมือไม่ดีเลย
สามสี่
มือไม่ดีจริงอะไรเนี่ย
เออ มือยังบักเลย
จี จี ดับเบิลยู พี เกินคุณน้า
นี่ ข้าศึก ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
โอ้โห โคตรแย่
โอ้โอ้โอ้
ดูซิเราจะแก้
เอาแล้วโดนโดน warning ไปหนึ่งกลุ่ม นะ
เราจะแก้สถานการณ์มือตัวเองยังไง
เริ่มไหมนะ stand up Vanguard
เฮ้ยไม่ใช่คนละเกมการ์ดแล้ว
อ๋อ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 เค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 
อันนั้นเป็นคนละเกมการ์ดแล้ว
เขา turn ตัวสองครับ เราทำได้เพียงแค่เลือกครับ
โซฟเลย
จาก deck นะฮะ
เฮ้ยเพราะว่าหลุมไม่มี
เราก็จะ search ใช่แล้ว
โอ้ย
เราก็จะ search นะครับลูกเฟย่าขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยเอออุ้ย
บนมือนะ บอลเดอร์เทพแห่ง เทพแห่งแสงแห่งแอดการ์ดนะครับผม
เขา search บอลเดอร์ว่ะ
เทพผู้ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ เรา ทิ้ง สี่ gem เลยครับนี่ผมทิ้งสี่กุลทิ้งเลย
เฮ้ยโอ้โห
ผมลงบอลเดอร์ครับผมผมก็ผ่านเลย
โหแบบนี้ไม่ได้เลยจั่วก่อนเลยใบหนึ่งโอ้โห มืออะไรเนี่ย เปิดหน้าต่าง
โอ้แย่ว่ะเดินเปิดหน้าต่างแล้ว
ก็จะได้ไม่ต้องเจ็บเจ็บอะไรทั้งนั้นเนี่ย
ขึ้นมือก็ได้เศร้าว่ะ
ทิ้งสามเจมลงบานหนึ่งแล้วก็อับสรอีกหนึ่ง ลงพระอินทร์เทพขยัน
อ่ะให้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋ออุ้ยโหน้ำเขา
เราใจดีอยู่แล้ว เราเด็กนี้เราไม่ใส่ชาวแต่ใส่ใส่แต่ของแก้เดี๋ยวมันจะโม่ไม่เจอตัวนะ
เราเปิดสามนะฮะเอาช่างแอร์ดวงตัวใบหนึ่งขึ้นมือ แล้วก็บ้านหนึ่ง
ไม่นะแบงค์
ผ่านเลย
เข้า turn จุดหนึ่งครับเทคแบงค์ครับจุดหนึ่ง
อืม
โอ้คุณ เอาบอลเดอร์ผมขึ้นมืออีกแล้ว
ก็พี่ก็ลงใหม่
โอ้มัน
เราก็แค่ลงใหม่
เด็กนี้มันทิ้งเกมยากคุณก็แกล้งผม
เอ้าเราก็ต้องอย่างนี้แหละมันเป็นการ
<laughs>
แปลกๆกันอย่างนี้เนี่ย
ทิ้งสาม gem ลงแมงปองมีพิษ
โอ้ ยแมงปอมีพิษอีกแล้ว
ผ่าน
เขาจะให้เราเทศ
ไม่คุ้มเลย
โอ้โหมือไม่ดีเลย ตีแรกไปเลย
โอ้ไม่คุ้มเลยอ่ะทำลาย
ผ่าน
เจอตัวหนึ่ง โหถามจริงผ่าน
เฮ้ย โหแย่
ดูเนี่ยฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมขา
ลงโรงพยาบาล
ได้ได้ได้
ทิ้งนางรัศมี เก็บพระอินทร์ ผ่าน
เฮ้ยเจอหน้าเขาจะฟาร์มอย่างเงี้ยวะเขาเธอจนหนึ่งครับ
ก็ไม่มีของเล่นเลย
เรา ขโมยบ้างดีกว่าวะ
เฮ้ยเขาจะขโมยอะไรอีกแล้ว
เอาเทคโรงพยาบาลครับผม
เฮ้ยแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นเหรอ
ผมทิ้ง หืมโคตรลำบากเลยทิ้งกดร้านไปเลย
เออแล้วก็ไปเก็บเจมมา
แล้วผมก็จะเก็บ
เพราะมันบังคับเก็บเจมจะ
แมงปอมีพิษ ขึ้นมือ
มันบังคับเก็บแต่เจมอยู่แล้ว
<laughs>
เออมันมันเก็บอย่างอื่นไม่ได้
นี่อืมไม่ต้องใช้
อืม
โอ้โห
ก็ไม่ต้องลงก็ไปด้วยกัน
อะไรอ่ะทำไมคุณใจร้ายจังเลย
ก็ ก็ไปด้วยกันเดี๋ยวมานั่งโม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 หาของอีก
หืม โหผ่านหน่อย
อ่าเป็นไงล่ะ
งอน
ผิดแผนเลย
<laughs>
ไปอินเทพขยัน
ได้ครับผม
สมโต๊ะ
นี่เด็กคุณเด็กเทพนะคุณจะมาเป็นจอนชาวไร่อะไรนั่งแบบอุ้ยพระพรหม
เฮ้ย ขอผมที่เป็น
ไม่ได้ครับไม่ได้แพ้แพ้เกมแล้วคุณแพ้เกม
เพราะว่าเป็นซิมโบลมนุษย์นะ
<laughs> คุณแพ้เกมแล้วตอนเนี้ยคุณต้องดิโอ้โหคุณใส่กี่ใบเนี่ย
โรงพยาบาล ทิ้งก็สาบไว้ก็ออกหมดแล้วนะ เก็บช่างแอร์ดวงซวย ไปบ้านหนึ่ง
ตกลงเด็กนี้ต้องเป็นต้องมีเสกโรงพยาบาลที่แบบว่าเป็นเข่าไกลลาดอยู่บนแล้วปะ
ผ่าน เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องมีละ
ตัวหนึ่ง หลวงพ่อครับตัวหนึ่ง ต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วจริง
มงมงสองอะไรของคุณอะ
อ่ะเขาเริ่มเป็นการนับเนาะ
อืม ดูที่โรงพยาบาลเรา อืม
นี่เอาเลยทำลายเลยเดี๋ยวถอย
ผมทิ้ง ทิ้งอะไรดีวะเนี่ย
เฮ้ยเจ็บเยอะอยู่แล้วเพิ่งเก็บแมงปอไปไปเมื่อกี้อ่ะ
ผมทิ้ง โหไม่อยากทิ้งสบายทิ้งครั้งที่สองไปเลย
เฮ้ยเขาทิ้งครั้งที่สองเลย
อืมใช้ทิ้งใช้ขว้างแล้วอย่าให้มีครั้งที่สองนี่เราเก็บ โฮรุนขึ้นมือครับผม
ไม่เขาแกะเจมเลย
เราก็ทิ้งสี่เจมเพื่อลงตัวเดิม
คำเดา คำแล้วไม่ใช่คำเดาอะไรสักอย่าง
บอลเดอร์ <laughs> มันคนจะจำยากอะ
นั่นแหละคล้ายๆกันแหละ
ขอแบตครับ ไม่มีไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีเจ้าก้าวอ่ะผ่าน
ไม่มีเราไม่ใช้อะไรกันอย่างนี้หรอกนะ
โอ้โหไม่มีนี่เศร้าเลยนะ
ผ่าน
นี่เนี่ยแบบผมขอไกลลาดเอียงหน่อย
เออมาเลยมาเลยมาเลยมา มามาเนาะ
ขอแบตครับผม
เอานั่น
บ้านหนึ่ง อูพี่อู๊ดผ่าน มันลงลงโต๊ะคุณซ่อนแหนไปข้างล่างไว้ใช่ไหม
จัวก่อนเออสอดเนียมไปแล้วไม่ม
เฮ้ยโอ้โหรอดไป
ี
คุณนึกว่าจะมาลงโต๊ะตลอดโอ้โห ทั้งวันนะ คุณมาเปิดอะไรทั้งวันน่ะเฮ้ยเอาเลย
เมดิกหน่อย
ทั้งวันอ่ะอันนี้อันนี้ทั้งวันกว่านะครับเมดิกูดเนี่ย ทั้งวันแน่นอน
อ่ะ ก็ลงพระอินทร์
ได้ครับผม เปิดเจมตลอดไป
ไม่มีอะไรเลยมั้งนอกจากเจ้มมันน่ะ
เนี่ยคุณหลอดลง เชิญหน้าคุณก็เชือด
ทิ้งเปิดหน้าต่างเลย
เอ้า
ว่าไม่ต้องเคลียร์กันแล้วเราเก็บช่างเอดีกว่าเฮ้ยช่างแอร์ช่างแอร์
หลังจากนั้นเขาทำสิ่งนั้น
ผ่านเลยครับ
นี่เดี๋ยวเขายังไม่มีตัวขุดอยู่เขาเถอะครับตัวหนึ่ง
ใช่เลยไม่มีตัวขุดเลย
เขาจะวาลขุดเอาไว้เฟนิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่ละอันนั้นน่าจะคนละเกมการ์ดนะครับ
อันนั้นคนละเกมการนะเราเล่นหลายเกมการกันจัดนะครับ
จริงนะฮะถ้าโบ
สมองจะ error นี่คือคำเตือน อืมไม่มีอะไรทำอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
เราทำอย่างนั้นดีไหม
พี่แค่ตี
เราทำแบบนั้นทำไม ผมทิ้งแมงปอมีพิษ
เฮ้ยแม่งผมพี่แล้ววะ
เพื่อลงน้องอีไซเคิล
เฮ้ยอีไซเคิล
ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
เทคอีไซเคิลครับ
จ้ะ
บอกว่าที่มือหนึ่งใบเลือกการ์ดหนึ่งใบจากแนวรบกลับไปไว้ล่างสุด deck แล้วก็จั่วหนึ่ง
อย่าบอกนะว่า
เลือกซีกรุน
จะทำอย่างนั้น
ไว้ล่างแล้วก็จั่วหนึ่งมันอาจจะไม่มีก็ได้คุณ
เฮ้ยเขาเรียกว่าการคาดเดา
คอมแบท ตีพระอินทร์ครับ
เฮ้ยใบที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร
ผ่าน
เฮ้ย
ไม่เอาอ่ะ ผมไถทีเดียวสองใบดีกว่า มาละพันอะไรยิ้วไม่ทำครับ
ทำอะไรไหม เตะไข่
อืมผมกดร้านเลย ไปนี่ห้าผมส่งพระนารายณ์คุณเฮ้ย กลับเข้าเด็กแล้วครับ
ไปไหน เออ เวลาเก็บมันไปไหน
คุณจะมามีพระพงพระพรหมเดี๋ยวเราไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันพอดี
อ้าวน้องแค่อยู่ในหลุมเอง
เนะ
ตายด้วย
โอเคครับ ตัดเด็ก
ผ่านละ
ก็เทินตื่นครับจนหนึ่งใบ อืม ผมใช้เทคโรงพยาบาลเลยครับทิ้งโฮรุนลงหลุม
เฮ้ยเก็บอะไรแล้วก็ไม่รู้
เก็บแมลงปอตลอดไป
เฮ้ยเขามีตัวเจมแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้น
แล้วผมว่าคอมแบทครับ บ้านหนึ่ง เนี่ยผมตีหมดแล้วอีกบ้านหนึ่งงั้นเดี๋ยวพี่อู๊ดคุณจะมาบนทั้งวันเลยผ่าน
เฮ้ย จั่วเป็นสามใบก่อน ยูท มีอะไรเก็บปะเนี่ย นี่เนี่ย
เมดิกนี่เขาเจม มาแล้ว
อาจจะแค่ไม่มีอะไรให้เรียกเลยเอามาก็ได้นะ เมดิก
เอาเลยครับ
คู่ขี้
โอ้โหดีนะ
ขี้ เราจะทำอะไรดี
นึกว่า
ในหลุมไม่มีอะไรให้เก็บเลย ทำนี้ก็ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำงี้ก็ได้ด้วย
ไม่ทำดีกว่าผ่าน
ผ่านอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่มีอะไรให้ทำ
ตื่นครับผม
เราไม่มีอะไรให้ทำจริง
จวนหนึ่งใบ คุณจะบอกว่าไม่มีอะไรทำอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีอะไร
เราก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกัน
อ้าว
ผมใช้เทค
โรงพยาบาลเลย
อีไซเคิลครับผม
อ๋อ
ทิ้งสิกุล
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
แล้วผมก็เอา
เฮ้ยจะไปวนกอง
ไก่ย่าแม่ทุกสถาบันกลับไปรังเด็กแล้วผมก็ draw หนึ่งใบ โอ้ผมก็ใช้หมาดร่วมครับผม
เฮ้ยประมาทร่วม
สูบคนละสามใบชึบชึบ ชึบ เสียงเรียกวาล่าครับเทคถ้าโดนสูบจะขึ้นมือแล้วก็
เฮ้ย
สกันจะชุบคอร์สไม่เกินสามเอ๊ะทำไมวันนี้มันมือป๊อกแปลกๆวะ
เฮ้ยดีแล้วก็ดีแล้วที่มือป๊อก
อื
ตีหมดเลย
ม เฮ้ย แพ้เสียงในหัวอีกแล้ววะ
ตีหมดเลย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 
เราอีไซเคิลแล้วแล้วเหลือเทคโรงพยาบาลใช่ไหมโอ้โหขอดูหลุมก่อน โหเราน่าจะเตะเตะพี่แว่นเอ้ยเราเตะพี่แว่นกลับไปร่างเด็กไม่ได้นี่
เออจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลยตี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 เลย
อ่าขอไปครับแพ้เสียงในหัวอ่าบ้านหนึ่ง
ตีเออนั่นแหละ
อีกบ้านหนึ่ง อีกบ้านหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
ผ่านเราแพ้เสียงในหัวแล้วเอาเลย
ตีเลยตีเลยตีเลยเข้าเดินจั่วก่อน จั่วจากอับซ้อนอุ๊ยของดีแล้วก็ เปิดห้าเอาใบหนึ่งขึ้นมือเออมันลงไปล่างกอแยะ
มีพระอิศวรด้วย
หน่อยอ่ะ แล้วก็
เฮ้ยคุณคุณคุณเลี้ยงร่างคุณเลี้ยงเลี้ยงร่างกองได้นะเผื่อผมกดร้านอะไรอย่างงี้
ไม่เป็นไรหรอก ดวงก็เป็นเรื่องของดวงไป
เรื่องของดวง เก็บเจมรัว
ดวงอะถูกแล้วเราต้องใช้มันเพราะดวงนี่แหละ ลงเมียพระอิศวร
ๆโซฟครับผม
เฮ้ยใจดีสุดๆไปเลย
จั่วทั้งวันจั่วจนตะวันตกดินละ
สอง สาม
ลงพันละลาย
แล้วก็ลงพระนารายณ์
ได้ครับโซฟเลย้
เฮ ยเขาให้ปล่อย
โอ้พลังเท่าไหร่นะบวกไปอีก
หก
เป็น สิบสี่
สักอย่าง
หกบวกแปดสิบสี่ ใหญ่มาก
ในมือล่ะ ตีให้ไปโมเล่น ทำอะไรหรือเปล่า
อืม หนักเลย
ก็ตีให้ไปโมเล่น
อ่ะผม ขอตั้งตัวไปแต่จุดๆ
ย้ายมีครั้งที่สอง
เฮ้ย ผมปล่อยตายแล้ว
อ้าวแม่นั่นด้วย เตะไข่
โหเตะไข่ด้วยเข้าครับ ไม่นะนนทกเทินตื่นจูหนึ่งใบ
ผ่าน
อีกนนทกครับจุอีกหนึ่งใบ ชึบ
เฮ้ยแพ้แพ้ฝากคุยหน่อยได้ปะ สามนาทีคนไข้มา
ได้เลย
เสียงขนาดใส่ไปละเสียง
ทิ้ง ทิ้งสี่เจมนะครับผมเรียก แมลงปอมีพิษ
เทศอีกแล้ว
เทศตลอดไป มือมีกี่ใบครับผม
ห้า
เราก็ เอ่อ ดูหลุมก่อนอ่ะเปิดหน้าต่างพาราลายครับ
เออเปิดแล้ว
เปิดทั้งวันนะวันนี้ผมอะ
เออ
ตีแล้วครับผม แมลงปอมีพิษตีครับ
ตี
คำสั่งเสียครับผมทำลาย หนึ่งบ้านครับ ก็อีกหนึ่งบ้าน
ไม่มีแล้วเอะ
เอ้ขอบคุณครับ สวัสดีนะขาสองแล้วนะ
มา นี่เราก็มาสู่แมตช์แก้มืออีกรอบหนึ่งกับเด็กเดิมที่ทุกคนเห็นอยู่
เราทอยเต่ารอเลยนะครับ สอง
สอง
หกเฮ้ย
หกอ่าเขาเริ่มก่อน
เต่าบัก
มา เราตัดเด็กก่อนเลย
เก่งจังเลยกันในคลิปอ่ะชีวิตจริงนี่คือยับมากนะครับ
เอา
<laughs> คูวาล่า
อุ้ย
นี่
เขามีโอกาสแก
อ่ะ ตัดแล้วเนาะ
้
มีโอกาสแก้มือใช่ไหม
เออคนเราสามารถแก้มือได้คนเราสามารถเติบโตได้
โป โปรโมสิงหานี้เราต้องกันบ้านแล้วนะครับเจ้าของร้าน <laughs> โปรโมเฟย่าสวยมาก ดูมือสิ
เฮ้ย
อ่า นะ เก็บไปเลยนะ สองใบนะ
ขี้เออเก็บสามเลย
เก็บสองนะโจอีกสองนะอ่า
โอ้ ว้าว
มือนะ
โอ้ย
มือแปลกๆเลยนะวันนี้นะ
มือโคตรจะดี
นี่ครับขออนุญาตกลับหัวกลับหางกลับซ้ายกลับขวากลับหน้ากลับหลัง
เฮ้ยแปลกๆเริ่มแปลก
แล้วก็กลับบ้านไปเลยนะครับ
เฮ้ยฮะ อ่ะ
โอเค
คุณเริ่มก่อน
โบคุนุทานโด ตัวสองใบโอ้โห โอ้ my god ลองทำงี้อีกแล้วสินะ
เฮ้ย
ทิ้งสี่เจมครับมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยฮัมเดาอีกแล้ว
วันเดอร์เทพแห่งแสง
นั่นแหละ
บอล
ไม่จบกับฮัม เดาสักที
how to how to เรียกชื่อมันไงให้ถูกดีผ่านครับ
เฮ้ยเขามือเยอะอีกอะชัวร์ เมียไปสวน
โอ้โหเทิร์นวันเลยเหรอโซฟครับผม
หนึ่ง
ของเขาดีจริงๆ
สอง สามอะไรเนี่ยมือไม่มีเลย
หาตัวสามมือไม่มีเลย
ความเจริญหน่อย
โอ้โหนี่นะมือไม่มีโซฟครับ
อ้าว เขาเรียกว่า ไม่สิต้องบอกว่ามือไม่ดีเลย
มือบริกสินะ
โรงพยาบาล
โลบายอีกแล้วตลอดไปได้ครับ
ทิ้งนางอัปสร
เพื่อเก็บ
เก็บ
นางวัส
ลักษมี แล้วก็ลงนารายณ์
โอเค อืม
ลมโต๊ะ
ฉันโคตรจะไม่ชอบการ์ดใบนี้
ก็ลมโต๊ะเลย
ถ้างั้นผมใช้กดร้าน
ไม่เอาไม่ให้ใช้ ก็ไม่ต้องใช้
คุณไม่เสี่ยงหน่อยหรอผมยังไม่ได้เรียงอะไรเลย
ไม่เอา แล้วอย่าไปใช้ดวงทั้งที่เรามีเคาน์เตอร์ เรามีเคาน์เตอร์อยู่แล้วอย่าไปเล่นกับดวงเลย
จอยไหนวะ
อย่าไปเล่นกับดวงเลยถ้าเรามีสิ่งที่แก้ไขได้นะครับถ้าผู้ดู ก็จงใช้สิ่งนั้นแก้ไขปัญหาไปเถิด
โอ้เสียใจอะจั่วสี่ใบครับผม โอ้โหคุณเต็มบอร์ดแล้ว โอ้ my god
โลโลกิ จะตีละ
เด็กกรีด
อืม
เทคครับเมื่อถูกทำลายโมเก้าใบไทยการถูกทำลายหนึ่งที
ไหนดูซิว่าจะเฮ้ย
สองอุ้ยสามสี่ห้าอุ้ยหก เจ็ดแปดอุ้ยเก้าอุ้ยมัน
อุ้ยโลกิไม่ได้ไปแล้ว
โอ้โห เบิ่มเบิ่มเลยเทคครับนีโม่เมื่อโดน
กลับเข้ากอง
สูบครับจะกับคอนเด็กซับไม่ทำไมวันนี้ผมดวงแปลกๆจังเลย
อ้าวดีแล้ว
น่าจะเป็นเพราะน้องราตรีที่ร้านหรือเปล่า
อุ้ยมันเป็นเป็นเรียกเป็นแนวเล่นของเขาเรียกคุณใส่นะ
แนวเล่นของ แล้วก็เทคครับอามอนกับนยบาลแว่นเมื่อโดนสูบโดดหมดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อเราก็แค่ทำอย่างนั้นมันก็โดดไปอยู่ดีนะตี
เราตายก็ได้
ผ่านเอาไป
โอ้แย่วะเขาเทิร์นจุดหนึ่ง เออจริงเรากดเก้าก็ได้นะแต่ว่าเอาเหอะเดี๋ยวเด็กมันจะไม่มีให้เล่น
มันได้ครั้งครั้งเดียวต่อเทิร์นไม่ใช่เหรอ
ครั้งเดียวเออใช่ว่ะ
เพราะเราตีไปแล้ว
โอ้ผมนอยว่ะคุณ
เลยตีซ้ำ
คุณโนเดไหมคุณ
ก็เดี๋ยวมันก็โดดขึ้นมาอีก ให้มันมั่วให้มันซั่วไปหมดเพราะฉะนั้นทำอย่างเงี้ยดีแล้วมันถูกต้องแล้ว
ไม่ถูก
ถูกต้อง
ไม่นะ
มันคือการกระทำที่ถูกต้องแล้วให้โลกิไปปุดช่องนั้นเนี่ย
งั้นเอาไปเลย เป็นประตูอากาศนะ เทคครับผมสูบสองใบเก็บวาคิลี่หนึ่งใบขึ้นมือ โอ้ไม่นะมันทับกันน่ะช่องฉันเต็มแล้วมีหกช่องเลยไหม ผมเก็บเอาก็เอานางนั่นแหละขึ้นมือ
เฮ้ย ไปแนวทิ้งจงทิ้งเจ้มนะ
จะตีแล้วฮะ โอ้โห อ่ะผมเอาอามอนตีที่มีพระอิศวรครับผม เอานายริยบาลแว่นเทสครับ ผมก็เช็ค คิว ซี หนึ่งบ้าน มิมมี่ผ่านครับผมคุณเอาโลกิของคุณ
มีมี่ หนึ่ง
ที่แสนภาคภูมิใจของคุณคืนไปเลย
สองแล้วก็มีมี่ ก็ลง ก็เก็บพระนารายณ์ขึ้นมือ แต่ว่าเราทำอะไรต่อจากนั้นได้ไหม ไม่ได้ ผ่าน
เฮ้ย เอาโลกิแสนภาคภูมิใจของคุณคืนมาให้ผม
ก็มันทำอะไรไม่ได้มัน
เทิร์น
ใหญ่เต็มคับมือเกิน
จวนหนึ่งใบคำพูดโซแปลกมากใหญ่ครับมือ
มัน ก็มันก็อย่างนี้แหละแต่ถ้าผู้ดูก็จะรู้ว่า มันใหญ่ขนาดไหน
อ่ะเทคประตูฮาน่าครับโม่สองใบเอาวาคิลี่ขึ้นมือ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ทับกันอีกแล้ว ทีอย่างนี้ละดีมากเนี่ยคุณปิดช่องผมไม่งั้นผมแห้งมาแล้ว
เอ้าดีแล้วก็ทำอย่างนี้เนี่ยเป็นไงเขาก็แพ้ไปแล้ว
ผมให้เทคบุญฮิวครับโดด แล้วสกันจะไม่เกิดแล้วก็ประตูฮาร่าผมก็จะเก็บสกันขึ้นมือ
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ผมก็คอมแบทเลย อ่ะไปเช็ค คิว ซี เฮ้ย อีกบ้านสิ
ลงโต๊ะหรือเปล่า
เฮ้ยใบต่อไปอู้แน่นอนอีกบ้านสิ
ซื้อน้ำขวด
ผ่านจ้า
เข้าเทิร์นจั่ว จั่วอีกใบ
จั่วอีกใบ
จั่วอีกใบ แล้วก็เก็บเจม
แล้วเขาก็จะไปวน เมียพระอิศวร
หรือมันจะไปวนอะไรแล้วไม่มีให้วนแล้ว ทิ้งสาม เมียไปสวน
ได้ครับ จดสามใบ
หนึ่ง สองโอ้
ลืมคืนลืมคืน
ความเจริญ
ได้เลยจ้า เพิ่มเพิ่ม
เจมหายไปไหนหมด นี่ไงเราได้เจมแล้ว หก เจ็ด
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เฮ้ยนี่ดีกว่า แปด
พันอะไร ไม่นะ
อีกตัวหนึ่ง เออแย่จังเลยจะตีละ
ครับผม ตาย
เตะใคร
เฮ้ยเขาไม่ติดอามอนแล้วอะ ว่าเขามีสิทธิ์นะสินะ ไม่นะพี่อู๊ด
ผ่าน
ตื่นครับผมโจหนึ่งใบ เทคไม่นะอู๊ดเก็บ normal magic เก็บเปิดหน้าต่างขึ้นมือไปเลย
เฮ้ยเปิดหน้าต่างอีกแล้ว
ขึ้นมา เราก็ใช้เลย ตัวต่างพนาลายครับผม เราก็ ทำสิ่งสิ่งนั้นนั่นคือทิ้งสองเจมครับ ลง สกัน
เฮ้ย
ผมก็ขอแบตครับผม
จ้ะ
อามอนตีครับ ว่าแล้วว่าคุณต้องมีสิ่งนี้
เจ้ากล้าดียังไง
อย่าให้มีครั้งที่สองครับ
โอ้ย
แล้วก็ตีหนึ่งบ้าน ตีหนึ่งบ้านครับ
โอ้หมดแล้ว
เย้
นี่ โคตรใหญ่
แต่ไม่มีเจม